เอาละครับก็สวัสดีวัยรุ่น เอช เอช ทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่เกม Hotel Hideaway อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีของอัปเดตเข้ามาในกระปูแห่กระป๋องแห่กระเป๋าแห่ถูกแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้ก็มีของเข้ามาในกระเป๋ากูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ยอ่ะตอนนี้ก็มีของเข้ามาในกระเป๋านะครับทุกคนครับเป็นกระโปรงนางเงือกเทวานะครับกระโปรงนางเงือกเทวาแบบ Lux นะครับแล้วก็เสื้อคลุมฟูฟ่องสง่างามนะครับทุกคนครับของจะอยู่ถึงอ่าสิบหกนาฬิกาของวันที่ห้ามกรานะครับทุกคนครับก็จะหมดเทศกาลพอดีนะครับทุกคนครับก็เป็นพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับแล้วก็คุกกี้เนี่ยยังมากกว่าเดิมสี่เท่านะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าของข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับไปโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันเลยดีกว่าอ่ะก็จะมีเสื้อคลุมฟูฟ่องสง่างามอันนี้ก็คือเป็นปีกเนาะทุกคนเนาะเป็นปีกสี่ดาวนะครับทุกคนครับแล้วก็กระโปรงนางเงือกเทวาแบบ Lux นะครับแล้วก็กระโปรงนางเงือกเทวาแบบธรรมดาบางคนถามว่าแบบ Lux มันคือ Lux มันคืออะไร Lux นะครับก็คือของที่เป็นเหมือนของที่ อีโว มาแล้วอ่ะทุกคนทุกคนทุกคนเข้าใจคำว่า อีโว ไหมก็คือเหมือนแบบเป็นของที่อัปเกรดคือสองตัวเนี้ยมันคืออันเดียวกันนะครับทุกคนครับแค่ว่ากระโปรงนางเงือกเทวาเนี่ยมันคือกระโปรงธรรมดาแต่กระโปรงนางเงือกแบบ Lux เนี่ยมันคือของที่แบบอัปเกรดมาแล้วอ่ะดูอย่างอันนี้ใช่ไหมครับกระโปรงนางเงือกเทวาเนี่ยจะเป็นกระโปรงที่ธรรมดานะครับคือเป็นสามดาวที่ผมว่าน่าจะออกยากเพราะว่าปกติอ่ะคือของ Lux อะมันออกยากอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ในรีในอะไรก็ตามนะครับที่ลงท้ายคำว่าด้วย Lux L U X นะครับทุกคนครับ Lux นะครับทุกคนโอเคเพื่อไม่เสียเวลานะเราไปดูกันว่าของมันจะออกยากแบบจริงๆหรือเปล่านะทุกคนเนาะไปไปดูกันนะผมจะสุ่มสิบแรกก่อนละกันแล้วเราค่อยไปทีละหนึ่งโอเคไปกันครับ แบบ Lux ต้องมาละ อือหือ Lux เลยจังหวะนี้ไม่มาเลยครับ Lux Lux มา โหสามดาวไม่ออกเลยครับทุกคน ของมา Lux หน่อย Lux โอ้โหทุกคนครับ Lux ไม่มาเลยครับ คือเกมจะลักทรัพย์ผมอย่างเดียวตอนเนี้ย โอ้โห Lux ไม่มาเลยว่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย Lux มา ขอ Lux หน่อย เฮ้ยเกินนะ Lux มา โอ้โห เฮ้ย ขอ Lux หน่อยขอ Lux หน่อยสามดาวมา เฮ้ยทุกคนเฮ้ยมันเอาจังวะของล็อตนี้มันเอาจังวะ เฮ้ย เกิน โอเค โอเคเฮ้ย Lux มาว่ะ Lux มาว่ะเฮ้ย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 ผมไม่โดนลักทรัพย์แล้วเว้ย เอาว่ะ เอาว่ะตึงเกิน เฮ้ย เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า ทุกคน เฮ้ยผมว่ามันเกินไปหรือเปล่าเกินไปนะโอเคครับทุกคนหน้าตาชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นไอเทม Lux นะครับเป็นอ่าเป็นหางนางเงือกนะครับทุกคนผมว่าสวยดีนะคือง่ายๆเลยเหมาะกับผู้หญิงมากเลยครับผู้ชายอย่างเราไม่รู้จะใส่ไปทำไมนะทุกคนเนาะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถือว่าเราไม่เกลือนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวัสดีครับไปแล้ว